รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้อ วันสบายๆแบบนี้ ออกมา hangout คนเดียวก็ดีเหมือนกันนะคะ ติดอยู่ตรงแค่ว่า
ไอ้น้อง ร้อนๆงี้เดี๋ยวซื้อไอติมกินเปล่า ชอบกินไอติมเปล่าเราอะ
เฮ้ยนาย
ครับ
เราอ่ะเมียเพิ่งตายอ่ะ
เอ้าพี่
กำลังเศร้าอ่ะอยากได้คนนี้ <laughs> อยากได้คนนี้
น้องไปเล่นอินเทอร์เน็ตเปล่าที่ห้องบนห้องมีอินเทอร์เน็ต www.google.com อ่ะ
<laughs> มุกโคตรเจ๋งเลยว่ะ <laughs> ชอบคนไหนเลือกเลยเฮ้ย
ก็นั่นแหละค่ะ อย่าไปสนใจพวกนี้เลย
หรือจะชอบทั้งสองคนเลยเฮ้ยกลับมาก่อนเฮ้ย
นี่หรือว่า ไอ้สองคนเมื่อกี้ยังตามมาอีกเหรอเนี่ย มา เป็นไงเป็นกัน
เอ้ากูต้ากอลัม มาทำอะไรเนี่ย ขอโทษนะครับ
มา เป็นไงเป็นกัน นี่หรือว่า
สนับสนุนโดย Vios All Time Friend.
โทษนะครับหมาพอดีหมาไปตามเขา
<laughs> อ๋อไม่เป็นไรค่ะ <laughs>
โทษ
น้องน่ารักมากเลย
อ๋อครับขอตัวไปก่อนนะ
อ๋อเอ้ยพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนช่วงนี้หนู
ครับ
เจอคนแปลกๆบ่อยมากเลยหนูว่าพี่ต้องเป็นคนมีชื่อเสียงแน่เลยใช่ไหม
อ๋อจริงๆผมไม่ได้เป็นคนมีชื่อเสียงอะแต่หมาผมอาจจะมีชื่อเสียง
อืม อ๋อ <laughs> อืม
<laughs> ครับ ก็ผมชื่อยอร์ชครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เพิ่งจบ เรียนจบมาได้ปีหนึ่งจาก
อืม
สื่อสารมวลชนราชมงคลธัญบุรีครับ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ทำงานเป็นผู้กำกับโฆษณาอยู่ มีงานเขียนบ้างงานเขียนหนังสือบ้างเพิ่งก็เขียนเป็นเขียนเกี่ยวกับหมาตัวเองเนี่ยแหละครับแล้วก็
อืม อ๋อค่ะ
ผลงานที่ เคยทำมาก็เป็นโฆษณาทั่วไปครับพวก product พวกธนาคารไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบ
อื ม ค่ะ
จักระแล้ <laughs> จักระแล้ยกทรงอะไรก็ว่าไป
อืม <laughs> อืม
ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นงานโฆษณาที่ทำเพื่อสังคมมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันไปบังเอิญไปได้รางวัลที่ต่างประเทศมาครับเป็นโฆษณาชื่อว่าตาบอดชวนชิมครับโฆษณาให้กับรายการตาบอดชวนชิมคอนเซปต์มันคือ
ค่ะ อืม
คนตาบอดเวลาตาเขาบอดใช่ไหม
อืม
สัมผัส เขาจะได้รสสัมผัสไม่ถึงว่าประสาทอย่างอื่นเขาจะดีมากกว่าคนอื่น
อืม
ก็เลยเอาคนตาบอดมาเป็นนักชิมอะไรเงี้ยแล้วก็ให้คะแนนอาหารอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันไปได้รางวัลที่ต่างประเทศด้วย
อืม
ในเวทีประกวดโฆษณาระดับเอเชียครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมตกใจเหมือนกัน
อื
<laughs> ก็เพราะว่าโฆษณาไทยที่มันไปเข้ารอบอะครับ
ม อืม
มันมี6ประเทศเอ้ยไม่ใช่6ชิ้น
ค่ะ
ที่เข้ารอบเอเชีย
อืม
แต่ละชิ้นก็เป็นของพี่ต่อฟิโนมิน่าพี่อ่านจาก
อืม
Film Factory อะไรอย่างเงี้ยครับหรือ
อืม
พี่ต้อมเป็นเอก <laughs> อะไรเงี้ย
ค่ะอืม
แล้วอยู่ๆมีเด็กคนนึงเพิ่งจบใหม่มาจากไหนก็ไม่รู้โผล่มาอะไรเงี้ยก็เราก็ไปเนียนๆกับเขาใน1ใน6นั้นอะไรก็กลายเป็นว่าก็ดีใจกันไปอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมก็คืออันนี้เป็นงานไม่ใช่งานชิ้นแรกถูกป่ะคะที่ทำกัน
อ๋อจริงๆมันมีงานแบบทำถ่ายกันเองตั้งแต่สมัยเรียนด้วยครับที่มันแบบเขาเรียกว่ามัน
อื ม อืม
go viral หมายถึงว่ามันดังคนแชร์ต่อกันเยอะ
อืม ค่ะ
ชื่อว่าคลิปลุงสุดเฟี้ยวครับที่มันจุด
อืม
ที่เอาคนแก่มาจุดเทียนเซอร์ไพรส์ รอบ
อืม
สถานที่หนึ่งอะไรเงี้ยมันตัวนั้นเป็นโฆษณาที่แบบมันเริ่มสร้างความรู้จักให้กับผมในวงการโฆษณาครับ
ค่ะ อื มแล้วมีตัวอื่นที่แบบว่าดังอยู่ในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างนี้อีกป่ะคะ
ก็มี ชื่อว่า Santa Low Cost ครับ
อืม
อันนี้เหมือนมีโอกาสได้คิดด้วยแล้วก็ได้ทำด้วยก็คือ
อืม
ด้วยความที่เป็นอินกับการเรื่องการให้หมายถึงว่ามันไม่ตอนแรกก็ไม่ได้อินเรื่องการให้การให้รู้สึกคำพูดไม่โหชาหูมากเลยแต่วันหนึ่งผมไปเอาอาหารไปให้หมารอบหมู่บ้านเอาอาหารไปให้
อืม อืม อืม
อาหารให้เทให้เขาอย่างเงี้ยครับแล้วหมาวิ่งเข้ามากินกินแล้ว
อืม
มันแบบโอ้โหแบบ ฟูมแบบโหกินกันใหญ่อะโหผมนั่งมองอยู่นั้นอะแบบ
อืม
โหมันโคตรมีความสุขอะ
อืม
หลังจากนั้นก็รู้สึกว่ามัน อันนี้มันคือความสุขของการให้ก็เลยเริ่มคิดมาว่า ก็คือความสุขมันเกิดง่ายๆมากจากการที่เราให้นี่แหละครับ
อืม
แต่ว่าคนที่ไม่มีโอกาสให้อะ
อืม
ทำยังไง มันก็เลยเกิดเป็นการที่เอาผู้คนด้อยโอกาสไม่ว่าจะเป็นพวกโฮมเลสคนไร้บ้านหรือว่าเด็กดอย
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยครับมาเป็นผู้ให้ลองมาเป็นผู้ให้บ้างว่าเขาจะรู้สึกดียังไงก็เลยจับเขามาเป็นใส่ชุดซันตาคลอสครับเอาไอเดียนี้ไปขายกับเอเจนซี่โฆษณาแล้วก็เขาก็แบบสนใจซื้อก็เลยพายกไอเดียนี้ไปขายกับลูกค้าจริงอีกที
ค่ะ อืม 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 ก็คือก็มีหลายชิ้นแล้วเนาะที่แบบว่าเป็นที่รู้จักของคนในโซเชียลอะไรพวกนี้ด้วย
ครับ ใช่ครับใช่
อืมแล้วอย่างหนังสือที่เขียนนี่ตอนนี้คือเพิ่งทำครั้งแรกด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็เขียนครั้งแรกเหมือนกัน
อืมมัน
กับ สำนักพิมพ์มาบุ๊กครับ
อืมมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรอะคะพี่
เป็นหนังสือที่พูดเกี่ยวกับหมากูต้าก็คือ
อืม
ตั้งแต่ผมไปเจอเขาครั้งแรกตั้งแต่ที่ยังเป็นหมาจรอยู่อะไรอย่างเงี้ยจนมันวันหนึ่งมันเริ่มก่อสร้างความผูกพันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันเป็นเหมือนหนังสือภาพถ่ายมากกว่าสัก
อืม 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 อืมอืม
60-70%
อืม
30% ที่เหลือก็จะเป็นความเรียงที่ผมเขียนขึ้นมา
อืมก็จะเป็นรูปแบบกลูต้าที่เหมือนที่เราเห็นกันในแฟนเพจอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
แต่ในเพจนี้จะมีอยู่ประมาณสองตัวป่ะคะ
ใช่ครับ2ตัว
คือชื่อ
กลูต้ากับกอลัมครับ
อ๋อคือมาจากไหนแบบเรา ได้หมามาจากไหนอะคะพี่
เก็บมาเลี้ยงทั้ง2ตัวเลยก็คือตัวกลูต้านี่ก็เก็บมาเลี้ยงจากใต้หอ
อ๋อ อืม
แล้วก็กอลัมก็ขาหัก ก็เลยไปช่วยไว้ครับขาหักแล้วก็จะมาหาบ้านให้ไปไปมามาอยู่ด้วยกัน
อืม อืม
ดันเข้ากันได้ก็เลย
อืม
เลี้ยงมาเองแล้วกัน
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
แล้วเจ้ากลูต้านี่คือ เจอตั้งแต่เด็กเลยป่ะคะหรือว่า
ไม่อะประมาณตอนที่เจอเขา ประมาณ5อายุประมาณ5ปีได้
แล้วตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วคะ
8-9 ปีได้ครับ
อ๋อคือเลี้ยงมาประมาณ4 ปีแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคะ
ใช่ครับ เขาเป็นมะเร็งมาก่อนด้วย
อืมคือเป็นตั้งแต่ตอนเราเจอเลยป่ะคะ
พอ ไม่อะอาการมันเพิ่งมาโผล่ตอนที่ผมเลี้ยงคือโผล่มาหลายโรคมากด้วยความที่ก่อนหน้านั้นเขาดูแลตัวเองมาตลอดพอเราหายจากมะเร็งทีนี้ก็เลยแบบพาไปเที่ยวที่ต่างๆก็เลยถ่ายรูปลง
อืม อืม
Facebook ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้ก็มีคนชอบมีคนติดตามใน Facebook ตัวเองเยอะก็เลยต้องเปิดเพจ
อืม
ไปสักพักนึงก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันถ่ายรูปเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันสามารถทำอะไรได้บ้าง
อืม อืม
ก็เห็นต่างประเทศเขามี photobook
อืม
แต่ปัญหาคือ photobook ในเมืองไทยมันขายไม่ได้
อืม
หนังสือในประเทศไทยที่มันไม่มีตัวหนังสือมันก็จะกลายเป็นว่าแบบคนเปิดเปิดเปิดเอาแป๊บเดียวจบเก็บดีกว่าไม่ซื้อ
อืม อืม
วิธีทำก็คือ ต้องมีคนติดตาม photobook เราจะถึงจะเป็นที่รู้จักแล้วก็มีคนถึงจะซื้อ
อื ม
photobook เราอะไรเงี้ย
อืมคือขายเฉพาะคนที่ติดตามเลยอะไรอย่างงี้อืม
อันนี้คือจุดประสงค์แรก ใช่ครับ ก็เลยเริ่มถ่ายรูปกูต้าลงคนก็เริ่มติดตามด้วย
อืม
story ของมันด้วยที่เขาเคยเป็นหมาจรแล้วก็เป็นมะเร็งสุดท้ายแบบมาสวยวิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่หลังจากนั้น พอมีผู้ติดตามเยอะๆแล้วกลุ่มผู้ติดตามครับเขาเป็นคนที่เป็นกลุ่มคนที่รักสัตว์จริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็รักหมาจรด้วยผมก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยจุดประสงค์แรกมันเริ่มไม่ใช่มันก็ใช่แหละแต่ว่ามันเหมือนมันไปได้มากกว่านั้นนะมันก็เลยรู้สึกว่า
อืม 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 อืม
อยากให้กูต้า เป็นแรงบันดาลใจให้คนเก็บหมามาเลี้ยง
อืม
เก็บหมาจรมาเลี้ยงครับ
อืม อืมอืมคือเหมือนก็กลายเป็นแบบ community ที่คนที่รักสัตว์รักหมาจรอะไรพวกเนี้ยมาแบบว่าแชร์แชร์กันอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ด้วยครับ
อืม
สนับสนุนโดย Vios All Time Friend
ร้อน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  ร้อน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  แล้วอย่างเห็นมีลงเป็นคลิปเหมือนอาบน้ำให้แบบหมาในซอยอะไรเงี้ยหมาตัวอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะอันนั้นคือไม่ใช่หมาเราด้วยใช่ปะคะ
ไม่ใช่ครับก็คือก่อนหน้านั้นน่ะมันมีคลิปไอ้นี่ก่อนที่ผมบอกใช่ไหมว่าผมประทับใจว่าไปให้อาหารหมาแล้วหมาเขากินอาหารแบบ
อืม
หิวโหยมีความสุขผมก็เลย
ค่ะ
เคยตัดคลิปนั้นน่ะมารวมๆยำๆกันแล้วมันกลายก็มันก็
อืม
go viral อีกรอบคนก็แชร์ต่อด้วยความประทับใจว่าแบบเห็นหมามันมีความสุขกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็เลยตามมาด้วยคลิปนี้คลิปแรกมันชื่อว่าชื่อโคตรไวรัลเลย
อืม อืม
<laughs> ชื่อว่าเมื่อผมอาบน้ำเอ้ยไม่ใช่เมื่อผมให้อาหารหมาจรรอบหมู่บ้าน ครับ
อืม
ไอ้คลิปนี้มันก็เลยชื่อว่าเมื่อผมอาบน้ำให้หมาจรรอบหมู่บ้าน
อืม
จุดประสงค์แรก ก็คือโปรโมทหนังสือของที่เพิ่งเขียนขึ้นมาครับ
อืม
คือหนังสือมันเป็นหนังสือที่อ่านแล้วมันจะลืมความเครียดอะมันจะทำให้เรารู้สึกยิ้มอะคือหนังสือกูต้าจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
มันก็คือชำระล้างความเครียดคอนเซ็ปต์มันคือตรงนี้
อืม อืม
มันก็เลยกลายเป็นอาบน้ำให้หมาจรรอบหมู่บ้านล้างความเครียดของเขา
อืมอืม อ
ประมาณนี้ครับคือไอเดียพวกนี้ผมก็จดไว้ในแบบที่เคยเห็นความประทับใจในโลกโซเชียลที่เขาแชร์กันมาอย่างเช่น
ืม อืม
เมื่อก่อนเคยมีวินมอเตอร์ไซค์มั้งวินมอเตอร์ไซค์เขา อาบน้ำให้หมาจรเป็นภาพแอบถ่ายไกลๆเงี้ย
อืม
ผม save เก็บไว้เลยอะรู้สึกแบบ เฮ้ยทำไมแค่การเอาสายยางฉีดน้ำให้หมา
อืม
ทำไมแค่ภาพนี้มันดูประทับใจขนาดนี้วะอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
ลองเอาความประทับใจเนี้ยมาทำให้มันแบบรอบหมู่บ้านไปเลยนอกจากคลิปที่มันจะช่วยโปรโมทหนังสือแล้วมันก็เลยทำให้หมาพวกนี้มันมีความสุขด้วยเพราะว่าเวลาอาบเสร็จเขาก็
อืม
จะตะแลดแต่กันเลยอย่างเงี้ยแบบโอ้โหคลุกดินกันใหญ่เลย
อืมอืม อืม
บางตัวมีเป็นอาบลูกอาบให้ลูกเขากลับไปืดูดนมแม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย
อ ม อืม
คือไอ้คลิปเนี้ยผม ยอมรับว่าแบบแอบภูมิใจเพราะว่า
อืม
มันได้หลายเด้งมากนอกจากโปรโมทหนังสือแล้วมันยังทำให้หมารอบหมู่บ้านมีความสุข
อืม
แล้วก็ พอคลิปมัน go viral อีกรอบ go viral อีกแล้วมันไปต่างประเทศครับมันไป go viral ต่างประเทศคนก็แชร์ต่อในต่างประเทศ
อืม อืม ค่ะ
แล้วคนสำนักข่าวต่างประเทศเขาเขียนต่อว่าเหมือนเขาเรียกสร้าง awareness ให้แบบ ให้รู้ว่า ประเทศไทยยังมีหมาจรอีกจำนวนมากที่
อืม
ไม่ได้รับการช่วยเหลือเขาเขียนดีมากเลยนะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดคุณอยากช่วยเหลือก็สามารถบริจาคที่ซอย Dog Foundation หรือมูลนิธิเพื่อหมาในซอย กลายเป็นว่าไอ้คลิปนี้
อืม
<laughs> ไปเอายอดบริจาคจากฝรั่งมาช่วยเมืองไทยได้ด้วยครับ
อืมอืม
ซึ่งยอดวิวของฝรั่งอะที่ดูคลิปอาบน้ำให้หมาจรเนี่ยเยอะกว่าของคนไทยอะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าแบบโอ้โหโคตรหลายเด้งเลย
อืมอืม
รู้สึกดีครับ
เหมือนแสดงว่าคนไทยยังไม่ค่อยเห็นแบบความสำคัญหรือยังไม่ค่อยเข้ามาดูแลพวกหมาที่มันไม่มีบ้านอะไรพวกนี้ป่ะคะ
ใช่ครับ
อืม
คือ ไม่เข้าใจไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าความแบบเป็นสไตล์ไทยยืดหยุ่นประมาณยืดหยุ่นไม่ค่อยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมาย
อืมอืมอืม อืมอืมเพราะว่าเราเห็นคนส่วนมากที่เข้ามาช่วยหมาจรส่วนใหญ่จะไม่ได้แบบเป็นคนที่มีเงินเยอะหรืออะไรเงี้ยจะเป็นคนที่แบบก็คนทั่วไปอ่ะที่แบบเอ้ยเห็นแล้วสงสารอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่มีหมาจรอยู่ทั่วไปอะไรเงี้ยเพราะว่าดูจากแบบถ้าเกิดคนต่างประเทศเขาชมคลิปมากกว่าเขาแบบมีแบบ
ครับ
reaction มากกว่ากับคลิปนั้นๆอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับคือในไทยก็มีจำนวนหนึ่งก็มีคนแชร์ต่อมีความ
อืม
ประทับใจกับคลิปนี้จำนวนหนึ่งเหมือนกันครับแต่ว่า
อืม
ไม่เข้าใจว่าทำไมฝรั่งถึงแชร์เยอะถึงสนใจเยอะแล้วก็เขียนข่าวลงข่าวกันเยอะเลยฮะมันอาจเป็นเพราะว่าเราอยู่กับปัญหา
อืม
เราตื่นมาเราก็เห็นหมาจรทุกวันแต่ว่าบ้านเขามันแบบมันเป็นสิ่งที่แปลกอะหมาเขา
อืมอืม
มันไม่มีหมาขี้เรื้อนมาเดินหน้าบ้านเขาอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่มันเดินอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วทีนี้พอไอ้คลิปนี้มันไปตอบโจทย์ทำให้หมาพวกนั้นมันมีความสุขมันก็เลยแบบไปทัชชิ่งอะไรบางอย่างกับเขาแบบปัญหาที่เขาไม่เคยเห็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบอยากจะช่วยเหลือหรือแบบอยากจะแชร์ต่อมัน
อืม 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 อืมเพราะว่าเหมือนส่วนใหญ่เวลาเราเห็นเพจที่เขา เรียกอะไรอะเอาหมาจรมาหาบ้านอะคนถ้าเกิดเป็นหมาไทยปุ๊บคนจะไม่จองคนจะไม่รับเลี้ยงอะไรเงี้ยคือคนจะมองว่าหมาไทยก็หมาในบ้านเราเนี่ยอะไรเงี้ยไม่น่าเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าพี่ยอดก็มองเห็นความน่ารักในตัวของพวกหมาไทยอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ ตอนแรกก็ไม่เห็นนะตอนแรกก็รู้สึกว่า
อืม
ไซบีเรียนลาบราดอร์โกลเด้น
อืม อืมอืม
ชิวาว่าอะไรเฮ้ยมันทำไมมันน่ารักจังเลยวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ยอมรับว่าน่ารักกว่าครับแต่ว่าผมก็ยอมรับอีกว่าผมก็ชอบเล่นกับหมาจรมากกว่าเหมือนกัน
อืม
ไม่รู้เพราะอะไรไปนั่งเล่นกับข้างๆมันอะไรเงี้ยนั่งอยู่มุมตึกไกลๆอยู่ตัวเดียวอย่างเงี้ยไม่รู้นะ <laughs> มันเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วครับ
อืมอืมอืม อืม อืม
มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่ามันเริ่มพออยู่กับมันนานๆมันเริ่มเห็นแบบ เริ่มเห็นข้อดีของมันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือปกติเวลาคนไทยเวลาคนเราทั่วไปมองอ่ะมันมองมันเห็นหมาจร
อืม อืม
หมาเรียกว่าหมาพันทางดีกว่าหมาพันทางอ่ะเป็นภาพชินตา
อืม อืมใช่
บอกมันก็เลยมันรู้สึกว่าหมาพันทางไม่สวย
อืม
รู้สึกว่าหมาพันทางแบบทำไมไม่สวย
อืม
แต่มันมีเหตุผลครับเพราะว่าหมาพันทางมันไม่ถูกดูแลเอาใจใส่มันเป็นขี้เรื้อนไงมัน
อืม อืมอืม
นึกออกไหมว่าการที่ผิวหนังมันเต็มไปด้วยสะเก็ดแล้วก็แบบ
อืม
ขี้เรื้อนอะขนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ใน
อืม
location แบบเกอะกังอะขยะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นภาพอย่างเงี้ยอันนี้คือภาพจำของคน
ถังขยะอะไรอย่างงี้อืม อืม อืม
มันก็เลยมันว่าหมาไทยคนก็เลยรู้สึกว่าหมาไทยไม่น่ารักแต่ผมไปเจอเคสหนึ่งครับ
ดูไม่น่ารัก อืม อืม
ผมไปเจอตอนนั้นผมไปทะเลที่เสม็ดผมไปเจอฝรั่งคนหนึ่งจูงหมามาเดินเล่นทะเล
อืม
อุ้ยหมามันล่ำมากขนมันเงากิ้งเลยอะแต่ดูดีๆอะ
อืม
<laughs> มันคือหมาไทย
อืม
มันคือหมาไทยอะ คือความหมายมันก็คือแบบพอหมาไทยไปอยู่กับฝรั่งอะ
อืม
เขาดูแลดีมากเขาพาไปสปาเหมือนที่เราทำให้ปอมปอมหรือว่าแบบพาไปตัดขนเหมือนที่เราทำให้ฮัสกี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเราดูแลอย่างงี้ดูแลหมาไทยดีอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าหมาตัวนั้นอะโคตรสวยอะครับ
อืม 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 อยู่ที่การดูแลของคนด้วย
ใช่
คือมันก็น่ารักเหมือนกันเหมือนกับ
ใช่ลองนึกภาพว่าชิบะอากิตะ
อืม
ขนขี้เรื้อนแล้วก็เต็มไปด้วยสะเก็ดแผลไปอยู่ข้างขยะ
อืม อื
<laughs> อยู่ข้างขยะหน้าเซเว่นอันนี้เห็นไหมครับมันก็ดูไม่น่ารักแล้วแต่เมื่อไหร่ที่ชิบะมันไปอยู่กับสนามหญ้าแล้วก็ถูกดูแลอย่างดีมันก็สวย
ม อืม อื ม อืมอืม
สนับสนุนโดย Vios All Time Friend
แล้วอย่างหมาไทยหรือว่าเอาอย่างแบบกูต้าหรือกอลัมอะไรเงี้ยมันมีนิสัยส่วนตัวที่แบบรู้สึกว่า
ครับ
เฉพาะอ่ะอันเนี้ยเป็นนิสัยเฉพาะที่เป็นมันอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
มีครับเหมือนคือหมาเหมือนคนเลยอ่ะมีความขี้รำคาญมากขี้รำคาญน้อยมีความหยิ่งมากหยิ่งน้อยนิ่งมากนิ่งน้อยอะไรเหมือนกันเลย
อืม อืม อืมอืมอืม
กูต้าเป็นหมาที่เขาแบบค่อนข้างแบบถ่อมตัวมีความถ่อมตัวสูงเพราะว่าเขาคือเป็นหมาจรมาก่อนแล้วก็
อืม อืมอืม
มีความเรียบร้อยแต่ว่าที่เห็นกันเมื่อกี้
อืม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 
<laughs> อาจจะแบบดูซนๆครับแต่นั่นคืออีก
อืม
moment ของเขาเพราะว่าเวลาเขาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเขาจะแบบเขาจะร่าเริง
แต่ว่าปกติเราก็จะเป็นหมาเรียบร้อย
ที่ เรียบร้อยแบบ อย่าทำฉันนะอะไรคอยแบบสวัสดีให้เป็นไรหรือเปล่าพ่ออะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยส่วนกูกอลัม
อื ม อืม อืม
เป็นหมาที่เป็นหมาจริงๆ
อืม
<laughs> เพราะว่ากูต้าตอนที่ผมเลี้ยงกูต้าผมจะรู้สึกว่ากูต้าคล้ายคนมากด้วยกูต้ามันเป็นหมาที่เหมือนมีความคิดอ่ะมันมี thinking อ่ะมันมี
อืม อืม
thinking บางอย่างมันพยายามจ้องหน้าผมมองหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาพยายามมองหน้าว่าผมกำลังแบบจะให้ทำอะไรกำลังจะสั่งหรือว่ากำลังจะไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคิดได้ตลอดเวลามัน
อืม อืม
คือหมาฉลาดมันจะมีสองประเภท ประเภทที่แบบเอ้ยหมอบกลิ้งสองสามตลบลอดขาที่หมุนรอบตัวอันนี้คือเป็นหมาที่มี
อืม
IQ ครับหมามี
อืม
IQ ดี แต่กูต้ายังไม่ใช่ประเภทอย่างนั้นนะประเภทแบบเอ้ยกลิ้งหมอบสิอะไรเงี้ยแต่
อืม
เป็นหมาที่มี EQ มีความฉลาดทางอารมณ์ก็คือกูต้าจะเป็นแบบมีความ
อืม
emotional ในตัว <laughs> นึกออกว่า
อืมอืม
เฮ้ยจะดราม่าว่ะรอเจ้าของเจ้าของทำไมไม่มาสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
ไม่รู้ว่าอะไรพวกนี้มันมีความเป็น EQ สูงมาก
อืมอืม
ครับกอลัมก็จะเป็นแบบมีความตลกโก๊ะโก๊ะมีความแบบ ไร้เดียงสาขี้สงสัยเปิดเพลงมีช่วงหนึ่งกระแสเพลงมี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 ดังครับ
อืม อืม
ผมเปิดวาง iPad วางปึ้ง กอลัมเอียงคอมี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 เอียงคอ
อืม
เนี่ยเอียงอยู่อย่างเงี้ยนี่อันนี้คือความไร้เดียงสาของเขาหรือว่ามีเสียงอะไรแปลกๆมาก็จะเอียงคออะไรเงี้ยมันคือความไร้เดียงสา
อืม อืมสงสัย
กอลัมก็เลยมาเป็นแบบอีกสไตล์หนึ่ง
อืม
ตลกตลกมาเติมเต็มกัน
อืม
กูต้าก็จะดูแบบดราม่าดราม่า emotional
อืมคือตัวไหนเด็กกว่ากันนะคะสำหรับตัวนี้
<laughs> กอลัมเด็กกว่าครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วอย่างนี้นิสัยที่เสียที่สุดในกูต้ากับกอลัม
นิสัยเสียของกอลัมก่อนแล้วกันครับ
อืม
กอลัมเขาเป็นหมาจรมาก่อนถึงตอนนี้เขาจะ <laughs> ดังหรือว่าชีวิตดีขนาดไหนพาไปว่ายน้ำพารักษาโรงพยาบาลแพงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ลืมชีวิต ความเคยชินของเขาอะเวลาเขาเจอขยะหรืออะไรเงี้ยเขาก็ยังแบบยังจะไปมุด
อืมไปคุยไปอะไรอย่างงี้
จะไปคุ้ยเห็นถุงเห็นอะไรอย่างเงี้ยจะแบบ
อืม
ด้วยความเคยชินของเขาตั้งแต่เกิดอะครับ
อืมอืม
มันก็ยังเป็นนิสัยเสียที่ยังห้ามไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีก็แอบสงสารเหมือนกันครับ
อืมอืม อืม
ส่วนกลูต้ามันเป็นข้อเสียเหมือนกันแต่มันไม่ผิดอะมันเป็น เหมือนเวลาไป ตามธรรมชาติอะไรเขาจะไม่เชื่อฟังผมเท่านั้นเองซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรมันก็เหมือนให้เวลาของเขาอะมันเป็นเวลาของเขาใช่
อืม อืมอืมอืม อืม อืม แล้วอย่างหมาไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อดี หรือนิสัยอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเออมันน่ารักหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆหมาไทยพันทางอะครับมันคนจะเข้าใจว่ามันเป็นหมาที่ไร้สายพันธุ์
ค่ะ อืม
แต่จริงๆแล้วมันมีพันธุ์นะฮะ มันชื่อว่าพันทาง
อืม
พันธุ์ที่ไม่มีทอทงการันอะ
ค่ะ
พันทาง
อืม
แล้วก็ในหลวงก็ทรงพระราชทานชื่อว่า Thousand Way ชื่อแม่งเท่กว่าไซบีเรียนอีกเห็นไหมฮะ
อืม อืมแต่ว่า คนส่วนมากไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้
Thousand Way ใช่ครับชื่อ Thousand Way
ค่ะ
มันหมายความว่ามันก็เหมือนแบบพันมาจากหลายทางอ่ะเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวของผมมองว่าข้อดีของหมาไทยคือมันหมาแต่ละตัวมีความ
อืมอืม
unique อะ
อืม
นึกออกไหมนึกออกไหมว่าอย่างสมมุติว่าปอมปอมอ่ะมันก็อย่างนั้นนะขนฟูแล้วก็น่าจะแหลมๆออกมานิดนึงหรือว่า
อืม
บีเกิลตัวมันก็จะเตี้ยหางมันจะตั้งขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าหมาพันทาง Thousand Way อย่างเงี้ยมันจะเดาไม่ได้เลย <laughs>
อืม อื ม
คือเวลาใครเลี้ยงอ่ะมันจะมีความ unique ของมันอีกบางตัวหูมันจะตั้งแล้วหูมันจะพับอะไรเงี้ยคือสีอะไรเงี้ยมันไม่มีกำหนดอ่ะ
อืม
มันคือถ้าเกิดมันเป็นหนังมันเป็นหนังแนวทดลองอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
<laughs> ซึ่งมันก็ผมมองว่ามันเป็นข้อดีด้วยซ้ำที่เจ้าของจะเลี้ยงอะไรไม่ต้องเหมือนคนอื่นนะครับ
อืมคือเป็นพันธุ์เดียวกันแต่ว่ามีความหลากหลายอยู่ในพันธุ์นั้นอะไรอย่างงี้
ครับ ใช่ครับมันเหมือน กินเบอร์เกอร์แต่ทำไมต้องกินรสชาติเดิมตลอด <laughs> บางทีแบบลอง
อืม อืมอื ม
mix กันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คือที่ระหว่างนั่งคุยกันคือหมาวิ่งแบบวิ่งทั่วเลยตอนนี้คืออยากไปเล่นกับน้องมากแล้ว
ใช่ครับ ได้เลยได้เลย
ขออนุญาตพี่ยอดไปวิ่งเล่นกับน้องเลย
ยินดีครับเล่นเต็มที่เลยเอาไม่หนัก
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราพาไปวิ่งเล่นกันตรงนู้นดีกว่า
ได้ครับ
ไปมาเร็วลูกเร็วกูต้ามา เอ้ยรู้เรื่องว่ะรู้เรื่องว่ะไอ้นี่นี่นี่ คันใช่ไหม ตัวท้องตัวท้องไหนไหนตรงไหน เหมือนเชื่อ เฮ้ย หอมจังวะ หอมจังหอมจังจะเป็นดีอุ้ย
นี่แหละค่ะ หมาไทยพันทางธรรมดา แต่กลับดังเป็นข่าวในหลายประเทศทั่วโลก กลูต้าและกอลัม ที่จริงแล้วสุนัขบ้านๆของไทยเราก็น่ารักพอๆกับหมาพันธุ์ต่างประเทศละค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าพวกเราจะให้ความสำคัญกับเขาเท่าไหร่ เอาละค่ะ
รู้ตัวแล้วก็ไปทำให้สุนัขของตัวเองยิ้มได้ เหมือนที่พี่ยอร์ชทำให้กับกลูต้าและก็กอลั่มกันเถอะค่ะ
ว่าในความจริงยังมีสิ่งที่เข้าใจ ให้ลองมองไปตรงนั้นคงมีความสุข แต่เหตุผล มีมากมาย กับเหตุผล ที่หายใจ ไม่มีอะไรที่เกิดมาโดยไร้ ความหมายใดและยังมีเวลาที่ฉันได้เริ่มค้นหา อาจจะมีเพียงเราที่เกิดเป็นความหมายให้